แม่น้อง Miss Earth Thailand สองพันยี่สิบห้า
สวัสดีค่ะ
นี่เลยเป็นไงบ้างวันนั้นนะฮะ
โอ
แขก้ที่มาร่วมงานต้องบอกว่าคับคั่งมาก
ขอบคุณ ขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ แล้วก็สื่อมวลชนทุกแขนงเลยที่ support Miss Earth Thailand แล้วก็ติดตามดูอย่างใกล้ชิด แล้วก็มีแต่คำชื่นชมนะคะ
อืม
เพราะเขาเห็นความตั้งใจว่าเราอะตั้งใจที่สร้าง fighter บนเพจแพลตฟอร์มของนางงาม เพื่อจะทำให้โลกใบนี้มันดีขึ้น ทั้งเรื่องของการดินน้ำลมไฟแล้วก็ Save the Earth แล้วก็มีพันธกิจของเรานะคะ แล้วก็การคว้ามงใหญ่ให้กับโลกใบนี้ในนาม Miss Earth ด้วยนะคะ
อ่า มาถึงผู้ชนะเลิศเป็นยังไงบ้างวันนั้นฮะ
ก็วันนั้นตื่นเต้นเลยค่ะตื่นเต้นมากแล้วตอนที่เขาบอกว่าประกาศชื่อออกไปคือยังตกใจค่ะ
ค่ะ เออ
ประกาศชื่อไปแบบเฮ้ยจริงเหรอแบบฉันฟังผิดเปล่าอะไรแบบนี้ต้องเพื่อนต้องแบบขอไปไปแบบเพื่อนเขาแบบผลักออกไปอ่ะแล้วก็ถึงมารู้ตัวค่ะแบบใช้สองสามวันอยู่ก็ถึงจะมารู้ตัวว่าเฮ้ยเรามงนะเราได้ Miss Earth นะเนี่ย
เออ โอเคอ่ะภารกิจแรกที่เราจะทำทำอะไรต่อคน
ก็จะไปต่อที่เวียดนามค่ะแล้วก็จะคว้ามงมาให้ได้
อืม ได้เลยโอเคอ่าเอาภาษาอังกฤษนิดนึง ขอบคุณแฟนไทยแฟนคลับนิดนึง
I would like to thank all my Filipino fans and all my Thai fans and my family for supporting me one hundred percent all the way through. I am so grateful and I'm so happy and I'm so proud to be representing Thailand. And I promise I'll do my best. <laughs>
แต่อ่ะพี่น้องแม่น้องขอบคุณแฟนคลับที่มาร่วมงานวันนั้นก่อน
ขอบคุณมากจริง ๆ เลยนะคะ ก็นับวันเรายิ่งเติบโตขึ้นบนเวที Miss Earth Thailand ก็จำวินาทีแรกที่เข้ามาจับทำตรงนี้ได้ แล้วก็ไม่เคยลืมว่าเราสัญญากันไว้ว่ายังไงนะคะสำหรับสายสะพายไทยแลนด์เราแข็งขึ้นไปเรื่อย ๆ เลยนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกท่านจะเป็นแฟนคลับของ Miss Earth Thailand ทุก ๆ วันนับจากนี้นะคะ เพื่อเราจะไปช่วยโลกของเราทั้งเรื่องของการประหยัดพลังงานนะคะ แล้วก็การ Save the Earth โดยการที่ยุติการใช้ขยะนะคะ หรือว่าลดการใช้ขยะซึ่งมันกำลังล้นโลกแล้วทุกวันนี้นะคะ แล้วก็เรื่องของการที่จะทำให้เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมมนุษย์ แล้วก็เชื่อมโยง plug in ไปที่องค์กรต่างๆ ห้างร้าน แล้วก็กระทรวงทบวงกรมที่สนับสนุน Miss Earth Thailand แล้วก็หวังว่าโลกใบนี้จะดีขึ้น แล้วก็อยู่ได้ยาวนานกว่าเดิมมากขึ้นนะคะ
ขอบคุณทั้งสองท่านค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
<laughs> Save the Earth. Yeah.